สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้อยสร้อยกันค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูกันได้ให้เด็กๆนะคะ ได้ให้อุปกรณ์หลอดชานมไข่มุกนะคะ ถ้าเด็กๆก็คือหลอดนะคะ หลอดจากชานมไข่มุกที่มีสีสันต่างๆเลยนะคะเด็กๆคะหลอดอันนี้สีอะไรคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย สีอะไรคะ ค่ะ สีเหลืองค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ yellow สีเหลืองนะคะ ค่ะ อันนี้สีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ red สีแดงค่ะ มาดูสีต่อไปกันนะคะเด็กๆได้สีอะไรกันไปบ้าง อันนี้สีอะไรคะ สีเขียว ใช่ค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษ green green สีเขียว นี้สีอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ pink pink ค่ะ pink สีชมพูใช่ไหมคะ ค่ะ อีกสีหนึ่งคุณครูเห็นอีกสีหนึ่งนี่สีอะไรคะ ค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ purple purple ค่ะ purple สีม่วง ค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูกันให้นะคะ ก็จะมีอะไรคะเด็กๆ มีหลอดนะคะ แล้วก็มีเชือกใช่ไหมคะ มีเชือก อันนี้เป็นการฝึกพัฒนาการทางด้านอะไร กล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ ให้ประสานสัมพันธ์นะคะ ประสานสัมพันธ์กับตานะคะ เวลาที่เด็กๆร้อยเนี่ย เด็กๆต้องใช้มือกับตาให้ประสานสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ใช้การคาดคะเนนะคะกะระยะให้ถูกนะคะ แล้วก็ร้อยลงไปในรูเล็กๆนะคะ เป็นการฝึกสมาธิเด็กๆด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆนะคะ แนะนำเด็กๆให้ถูกต้องด้วยนะคะเรามาร้อยกันค่ะคุณครูก็จะร้อยสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีม่วงค่ะ สีเขียวคุณครูจะดูสีให้มันสลับกันนะคะ เด็กๆจะวางรูปแบบแบบไหนก็ได้นะคะ ดูให้สวยงามเลยนะคะคุณครูวางสีเขียวไปแล้ว คุณครูก็จะใส่สีแดง สีแดง สีม่วงสีม่วงครูอยู่ไหนนะ สีม่วงค่ะ แล้วก็จะมาสีชมพู สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีแดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยาวพอหรือยังนะ ยังไม่เต็มเชือกเลย ยังไม่เต็มเชือกเลยนะคะ คุณครูก็จะเว้นระยะไว้ผูกเชือกด้วย เมื่อคุณครูใส่สีแดงแล้วนะคะ คุณครูก็จะใส่สีเหลืองซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สีอะไรดีนะ เอ๊ะสีจะหมดแล้ว แล้วก็สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเขียว ยาวพอหรือยัง ยังเลย สีชมพู เด็กๆค่อยๆร้อยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่ะ เชือกอาจจะบานๆนิดนึง ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะ สีเขียว โอเคค่ะ คุณครูว่าความยาวของสร้อยคุณครูพอแล้วนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง คุณครูก็จะใส่สีแดงลงไป พอหรือยัง คุณครูพอแล้ว เมื่อคุณครูพอแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ผูก ถ้าเด็กๆผูกไม่ได้ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆยังไม่แข็งแรง ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยผูกให้น้องๆด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้สร้อยคอลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใส่สร้อยคอของเรา เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำมาวางนะคะนำมาวางลงใบงาน ใบงานเปล่านี้คุณครูกันจะเขียนชี้แจงไว้ว่า ให้นักเรียนนะคะร้อยหลอดเป็นสร้อยคอใช่ไหมคะ เด็กๆก็วางลงไปนะคะ วางลงไปบนกระดาษนะคะ วางลงไปบนกระดาษของเรา แล้วก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยถ่ายรูป แล้วก็สังเกตน้องๆด้วยนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยทำได้หรือเปล่านะคะ เขามีจินตนาการอย่างไร สลับสีไหมนะคะ แล้วเราก็จะไปทำแบบประเมินด้านหลังกันค่ะ เมื่อเด็กๆวางนะคะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปให้เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ออกจากบ้านใส่แมส ล้างมือนะคะ ด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ค่ะ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ